นักข่าวก็ไปถามสุดท้ายกระแสบีบไปที่พรรคเพื่อไทยให้ตอบว่าจะจับมือกับพรรคการเมืองไหนหลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็มาแถลงไงแถลงว่าจะไม่จับมือกับพรรคการเมืองใดอย่างเด็ดขาดตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันนะระหว่างขอแลนสไลด์กับการประกาศไม่จับมือกับพรรคการเมืองใดจนกว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาภาษาทางการเมืองเขาบอกว่ากัก หลังจากนั้น ก็ต้องขอชื่นชมพรรคก้าวไกลครับ ประกาศอย่างเป็นทางการทั้งการแถลงของ พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคทั้งการออกแถลงการของพรรคก้าวไกลประกาศว่าจะไม่จับมือกับพรรคที่มาจากการรัฐประหารมาจากการสืบทอดอำนาจนี่เขาชัดเจนนะครับ เขาไม่จับมือและระบุชื่อไปเลย พิธาลิ้มเจริญรัตน์ระบุชื่อว่าไม่จับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐก่อนที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะประกาศคนที่ประกาศคนแรกในรายการช่องไว้ทีวีนี่แหละครับ ก็คือ ผู้ทำหน้าที่รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณสิริกัญญาตันสกุลก็ตอบคำถามพิธีกรว่า ไม่จับมือ กับพรรครวมไทยสร้างชาติและก็ไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐ เมื่อรองหัวหน้าพรรคสิริกัญญาตอบแล้ว คุณพิธาก็ตอบ พอคุณพิธาตอบพรรคก้าวไกลก็แถลงอย่างเป็นทางการว่าไม่จับมือ กับพรรคที่มาจากการรัฐประหารการสืบทอดอำนาจนั่นคือพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์ กับพรรคพลังประชารัฐ ของพลเอกประวิตร ท่านทั้งหลายครับในทางการเมืองนั้นต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชน ท่านที่ดูผมใน Twitter ที่ดูผมใน TikTok ดูผมใน Facebook Fanpage Facebook ส่วนตัวเนี่ย ทุกคนคิดเหมือนกันครับ เราต้องการความชัดเจน เราต้องการรู้ว่าถ้าเราเลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งไปแล้วเนี่ย เลือกสสของพรรคนั้นไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาไปจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาจะเอาใครเป็นนายก และถ้าเสียงไม่พอเขาจะร่วมกับพรรคการเมืองใด ในการจัดตั้งรัฐบาล นี่คือความอยากรู้ของประชาชนนะครับ เพราะเราก็ต้องคิดสินอกจากดูนโยบายแล้วก็ต้องดูว่าคุณไปร่วมมือกับใคร อุดมการณ์นะ อุดมการณ์ประชาธิปไตยหรืออุดมการณ์อนุรักษ์นิยมขวาจัดที่หลงไหลเผด็จการ นี่คือต้องแยกให้ชัดเจนครับแยกขาวแยกดำแยกซ้ายแยกขวาให้ชัดเจน ท่านทั้งหลายครับ เมื่อก้าวไกลประกาศอย่างชัดเจน คนก็ตั้งคำถามขึ้นล่ะเอาเมื่อก้าวไกลประกาศแล้วนี่เป็นพรรคลำดับสองของพรรคฝ่ายค้านเนี่ย พรรคลำดับหนึ่ง พรรคลำดับหนึ่งนะครับ นักข่าวก็ไปถามรองหัวหน้าพรรคสุทินก็ออมอมแอมแอม ไล่มาจนกระทั่งสุดท้ายกระแสบีบ ไปที่พรรคเพื่อไทยให้ตอบ ว่าจะจับมือกับพรรคการเมืองไหนในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งก็ต้องบอกครับทำไมสื่อมวลชนทำไมประชาชนถึงอยากทราบทำไมนักวิชาการถึงอยากทราบทำไมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งหลายถึงอยากทราบว่าพรรคเพื่อไทย จะจับมือกับพรรคการเมืองใดในการจัดตั้งรัฐบาล ทำไมครับ เพราะทุกคนรู้ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 272 บทเฉพาะกาลที่เขียนไว้เนี่ย เขากำหนดให้สมาชิกวุฒิสภา 250 คนมาเลือก นายกรัฐมนตรี มีคะแนนเท่ากับสสได้ ประยุทธ์ประวิตรเนี่ยได้250 คนอยู่แล้วเขารู้ว่าถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะได้251ขึ้นไปได้280ขึ้นไปก็ไม่มีวันจัดตั้งรัฐบาลได้ เพราะรวมเสียงไม่ครบ 376 ก็รัฐธรรมนูญมันเขียนไว้แบบนี้ก็ผมย้ำไงครับรัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญโจร กฎหมายโจรเขียนเพื่อให้โจรได้เปรียบเขา โจราธิปไตยเนี่ย ก็ทุกคนเขารู้หมดนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยมันเป็นรัฐบาลพรรคเดียวไม่ได้ ถึงแม้จะได้เสียงเกิน250ก็เป็นไม่ได้ เพราะโจราธิปไตยเนี่ยรัฐธรรมนูญโจรนี่เขียนไว้ให้โจรได้เปรียบ ทุกคนเข้าใจหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยนักการเมืองอย่ามองประชาชนกินหญ้านะ เขาเข้าใจไงเขาจึงอยากรู้ว่าคุณในฐานะที่จะเป็นพรรคอันดับหนึ่ง พรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งอยากรู้ว่าคุณจะร่วมงานคุณจะแต่งงานคุณจะ ร่วมมือร่วมไม้กับใคร พรรคใดประชาชนอยากรู้สิครับ และการประกาศอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติผู้เลือกตั้งไง เคารพ voter เคารพคนที่จะไปเลือกตั้งบอกเลือกผมนะถ้าเลือกก้าวไกลก้าวไกลไม่ไปร่วมรัฐบาลกับประยุทธ์นะก้าวไกลไม่ไปร่วมรัฐบาลกับประวิตรนะนี่เขาชัดเจนครับเขาเคารพ คนก็จึงต้องถามหาความชัดเจนกับพรรคเพื่อไทยไง ไปว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้นะครับ ไปว่านักวิชาการนักเคลื่อนไหวทางการเมือง หรือไปว่าสื่อมวลชนไม่ได้เพราะเขาอยากรู้จริงๆเอาละครับ หลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็มาแถลงไงแถลงว่าจะไม่จับมือกับพรรคการเมืองใดอย่างเด็ดขาดตอนนี้ ขอแลนสไลด์ก่อนท่านทั้งหลายครับ มันไม่ได้เกี่ยวกันนะระหว่างขอแลนสไลด์กับการประกาศไม่จับมือกับพรรคการเมืองใดจนกว่าผลการเลือกตั้งจะออกมา ภาษาทางการเมืองเขาบอกว่ากัก ก็รู้อยู่แล้วว่าถึงคุณจะแลนสไลด์ ถึงเพื่อไทยจะได้251ตามที่หัวหน้าพรรค พี่หมอชลน่านเนี่ยที่แกแถลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถึงจะได้251แบบ พี่หมอชลน่านแถลงเนี่ย มันก็จะต้องจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองอื่นต้องรวมเสียงอยู่ดีเพราะต้องการเป็นนายกต้องได้เสียงจากสมาชิกวุฒิสภา376เสียง แล้วจะไปรวมจากไหนล่ะครับ อีกตั้ง100กว่าเสียง มันก็ต้องดึงพรรคการเมืองอื่น มา ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยอยู่ดี มันเป็นข้อเท็จจริงทางการเมืองเป็นคณิตศาสตร์ทางการเมืองที่ไม่อาจปฏิเสธได้ นี่เป็นความจริงครับ ดังนั้นจึงเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่เขาต้องการทราบแต่ก็เคารพสิทธิ์พรรคเพื่อไทยที่ไม่ยอมตอบนะครับ เพราะไม่ตอบก็ได้แต่ก็ต้องเคารพสิทธิ์ของประชาชน ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ตอบ voter ผู้จะไปเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งหลายเขาก็ต้องมาตั้งหลักสิครับตั้งหลักดูว่าอ้าว ชักจะมีอะไรทำแม่งทำแม่งหรือเปล่า